เวลามาลงทีมแต่ละครั้งพวกหนูก็จะพัฒนาข้อบกพร่องของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะทำให้แบบพร้อมแมตช์แข่งมาเมื่อไหร่พวกหนูพร้อมตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสุวรรณาเพชรสมร ชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RBTC Trick ค่ะ หนูก็เล่นในตำแหน่งตัวชงนะคะ วันนี้หนูก็จะมาทริคของหนูก็จะมาเป็นการตั้งเป้าหมายในการลงทีมแต่ละครั้งในทุกสัปดาห์เนี่ย พวกหนูก็จะมาลงทีมกับพวกพี่ๆอาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่ในการลงทีมของหนูในแต่ละครั้งมันก็จะมีข้อบกพร่องหรือว่าข้อเสียของหนูก็คือลูกหยอดนะคะ หนูก็จะเก็บข้อเสียของหนูในทุกๆครั้ง เอากลับไปพัฒนาที่โรงเรียนทุกๆครั้งที่หนูเกิดข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดที่เป็นข้อเสียที่ต้องแก้ในตอนนี้ของหนูก็คือลูกเก็บหยอดค่ะ ซึ่ง พี่จอย เป็นคนที่เสิร์ฟหยอดดีมากค่ะ แล้วเวลาลงแข่งกับพี่จอยก็จะแบบเก็บหยอดไม่ค่อยดี ก็เลยแบบ ต้องเอากลับมาซ้อมที่โรงเรียนค่ะ ก็คือหนูจะชอบเข้าไปเร็วกว่าลูก คือเวลาเล่นลูกเนี่ยหนูจะเข้าไปเร็วกว่า โค้ชก็เลยบอกว่าให้หนูช้าลง อย่าเพิ่งรีบเข้าไปค่ะ วันนี้นะคะหนูมาลงทีมหนูก็จะตั้งเป้าหมายไว้ว่า ครั้งนี้หนูจะเสียให้น้อยลงค่ะ จากครั้งที่แล้วที่เสียประมาณ 5 ลูก ครั้งนี้หนูก็จะเสียให้น้อยลงประมาณ 2 ลูกให้น้อยที่สุดค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูก็จะมาสรุปนะคะว่าที่หนูลงทีมไปเนี่ยวันนี้หนูจะเสียไปทั้งหมดกี่ลูกค่ะ เดี๋ยวมาชมกันว่าการที่หนูกลับไปซ้อมแล้วก็กลับมาลงทีมอีกครั้งเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวหนูพาไปชมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ หนูก็ได้ไปลงทีมมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ รู้ว่าเราเสียไปทั้งหมดกี่ลูกก็คือ 3 ลูกนะคะ แล้วหลังจากนั้นหนูก็ จะไป แก้ข้อเสียของหนูนะคะ โดยการจะไปให้โค้ชเสริมให้ค่ะ แล้วก็แก้ไขข้อที่หนูเสียค่ะ ไปกันค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่ ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ RBTC Trick ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพวกหนูไปซ้อมก่อน